อืมงามแท้นี่ แม่นว่าผักกะหยาบจ้ะนี่เด้น่ะแบบนี้เด้อ เห็นเด้อ เอาเสียมมาดึงเอา ต้นไอเตอร์นะ ไอเตอร์ไปได้ไอเตอร์ เห็นบ่ลูก ไม่อยากมีหลายเนาะรอมาหาข้างนี้ถือเอาเสียมพี่
นี่
หายังลูกหายัง
หา
หายังนะ หากิน <laughs> หากินยัง โอ้ยบ่าวจอยก็หากินยังลูก
อาจินนะ
หากินหญ้า <laughs> หากินหญ้าเออหากินผักกินหญ้าคืองัวคือควายเนี่ย บ่ งัวควายบ่หากินผักกินหญ้าตามท้องไร่ท้องนาบัดนี้ ป้าลุงเอ้ยเบิ่งแน่ตานะหาซะขี้เหงื่อขี้ยุไปละบาดนี่ อ่าตัวหมวกก็บ่ใส่ลูกเอ้ย หายังบอกป้าลุงแน่ลูก
หาของกิน
หาของกิน
นี่แม่
โอเค อ่าได้หาของกินเนึงอันนี้ อ่ะสบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดี
โดยมื้อนี้น้องต้าพามาหยัง
ถ้ามาหาของกิน
หาของกินหยังลูก
หาของกินมาไทย
หาผัก หาผักเมื่อเฮ็ดหยัง
มามาไว้กิน
โดย เอากราบทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อเนาะ
บ๊ายบาย นี่
พบพ้อกันยามแลงๆบรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนาคือเก่ามื้อนี้กันเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยมาเปิดคลิปอยู่ทงไร่ทงนา มาหาผักส้มผักขมก่อนเนาะ เมื่อ อันหนึ่งจ้ำแจ้ว พี่น้องเอ้ยกำลังลงมา เบิ่งกันดูได้หน่อยนึงเห็นน่ะ ผักมันมีสองแบบได้ตายเบิ่งคักเด้อนี่ มันมีผักส้มกับผักขมพี่น้องเอ้ยตัวนี้สิเป็นผักอันนางคมตัวนี้เนาะ นี่นะ ตัวใบนี่มันสิใบเปๆใบคมๆมันผักอันผักสมเนาะมันสิเป็น ใบน้อยๆเนาะบ่ใหญ่แบบนี้ แต่อันนี้บ่มีพี่น้องเอ้ยมีแต่ผักรังคมเนาะ หาเมื่อหนึ่งจ้ำแจ่วก่อน
แม่ว่าไง ส่งไปหน้าชนยุน
ไปหน้าคนอื่นนะเออไหนเตอร์มาไม่เสียมนะ
แม่แม่นะ
นี่เนี่ยมาเอาแม่ดุนี่นี่ หาอยู่ให้หน้าเฮาอีแดดพี่น้องเลยเนาะ ทักทายสบายดียามแรงๆป้าลุงเลย พาลูกลงมาหาอยู่หากินก่อนอ่ะ ใช่ลูก คือออกเพื่องนะ หาซาเฟืองติเห็นปะ
นี่
อืมงามแท้นี่ แม่นว่าผักกะหยาบจ้ะนี่เด้น่ะแบบนี้เด้อ เห็นเด้อ เอาเสียมมาดึงเอา เอิ้นไอเตอร์นะ ไอเตอร์ไปได้ไอเตอร์ เห็นบ่ลูก ไม่อยากมีหลายเนาะเรามาหาข้างนี้ถือเอาเสียมพี่ เห็นพักพี่น้องเพิ่นกวยเรื่อยเรื่อยพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์ก็ลงมาหาเบิ่งก่อนว่าเนาะ อืม มันบ่ค่อยอยากมีหลายปานใดเพิ่นกวยเรื่อยเด้ นี่งามซับ แกงใส่กบใส่เขียดเนาะผู้มักกับพี่น้องเอ้ย แต่แม่น้องเตอร์นี่สามมื้อหนึ่งจ้ำแจ่วเนาะ
ไปดุ้งของกะ
ใช่ โดย เอามื้อหนึ่งจ้ำแจ่วก็แซ่บ
มาจะไปได้อยู่ไหม
มันมันน่าสิมีตัวส้มนั่นน้ำเนาะตัวเปรี้ยวๆนะนี่มันขมอันนี้
เยี่ยมแม่
โดย แกงใส่เขียดใส่ผักชีบ่แม่นได้หยาได้ด้วยนะ หอมห้อยๆแล้วเนาะไอ้ตาเนาะ หาผักตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะน่ะ บ่แม่นหญ้าได้ลูกนะนี่น่ะน่ะคือของแม่นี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 ่
โอเค
<laughs> น่าเละน่ารับไม่ตาก็ได้ ลมพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายมือแล้วหนาวเลย มาเบิ่งหาเคียเบิ่งเนาะ เบิ่ง อ้าใส่รองเท้างามแท้อันนี้ รองเท้างามมาหาเสียพักก่อน โอ้ย ไปใส่รองเท้างามไปเที่ยวนะมันหนาวบ่ลูกบอกป้าลุงแน่ลูก
มันหนาว
อ่าอากาศหนาวแล้วป้าลุงจ้ะ
แม่หนาจมเด็ก
หาจะบ่เห็นระวังบาดมือเด้อ
มาว่าจะแม่จะแม่
บ่แม่น <laughs> บ่แม่นพวกแม่น
แม่ โอ้
เตรียมอยู่นี่แล้ว ผู้พี่น้องเอ้ยไอเตอร์น่ะสมว่าคนอ้วนพี่น้องเอ้ยคนอ้วนบ่บ่หนาวบ่ดูได้ใด
สบายดี
โดยสบายดี หมู่โดนหนาวหนาวพ่อโดนผู้ใส่เสื้อกล้ามส่งขาสั้นนึงพี่น้องเอ้ยเกงขาสั้นนึง สัตว์ไอเตอร์ ปุดกับปุดอยู่อย่าแก้อย่าแก้บ่แก้ลูกบ่แก้ บ่แก้บ่แก้ อายป้าลุกเนี่ยเออเฮ้ยไปหาไอเตอร์อาเสียไปคุดกระปูเลย ไปหารอพี่ไป หาไอเตอร์หาคุดกระปูเมื่อแกงใช้ได้เตอร์เด้อ โอ้ ไปทางคุณเลยไอเตอร์ มาหาพี่ลูกละ ลมเนาะ ลงมาถงนาให้ลมไม่ได้ไอ้บัดนี้ ใช่ เห็นบ่ คนหากล้วยบ่แล้วบ่ค่อยอยากมีเลย คนกล้วยเมื่อขายได้นี่นะ นี่นะ มีแต่บ่หลาย หาพ่อได้เมื่อหนึ่งจ้ำแจ่วนี่นะเนาะมื้อแรงนี่ นี่พี่น้องเอ้ย งามซ้ำอ่อนๆเนาะ แกงใส่ หั่นใส่นี่ก็แซ่บ น้องเคยกินอยู่บ่เนาะ ทางบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกินกะ กินง่ายอยู่ง่ายหากิน ยามนี่ก็สิบ่ยังบ่ค่อยอึดปานใดหรอกเพราะว่า หาขุดกบขุดเขียดเนาะผู้ลางคนกินกบกินเขียดก็ได้ กบขุดเขียดบ่ขุดกระปูกระแป้งเนาะ พอได้กินอยู่ ขวยหอยขวยยางนั่นแหละพี่น้องเอ้ยฮะแดดออกแล้วบัดนี้ ไอ้ตาอย่าเฮ็ดอ้าว เฮ็ดไปนั่นโดนะ อย่าเฮ็ดไหมลูก มันปิ้นแล้วมันสิคายเจ้านอนบ่ได้ได้ห่ามื้อแลงฮะ มื้อแลงมันเป็นวันพระช่ำมื้ออื่นฮะ เพิ่นตีกลองนี่ให้นอนบ่รับเจ้าให้ให้ คำบ้านพระเนี่ยเพิ่นสิอยากนอนยากพี่น้องเอ้ยให้ไอ้ตา เด็กน้อยบ่ใหญ่เด็กก็ยังให้อยู่ อย่าปีนเด้อเด้อมันคายเด้อ มาหาพักนี่ไว้ หาพักเมื่อแกงใช้ ใช้กระปูน้ำไอเตอร์ไอเตอร์อย่าคุดกระปูอยู่ อ้าวคู่นี่ถือเอาหน่ะได้ลายเติบเลยดิ กินไหมวะ ไปไอเตอร์ไป
ตามแม่
ได้บ่ หันมาคอดยังฉาเนี่ยมาเบิ่งเนี่ย
ที่ถูกก็
เดี๋ยวหูกบใช่บ่
ถูกก็ที่มันลก
โอ้ยหูกบช่าง มาให้ย่างนะโอ้ยแห่นกินขี้ดินมากเลย
ดูนี่กินได้
ไอ้ตาเล่นมาป้าเลย น่ะมาเชียร์ไหมครับ น่ะ พักเอาเชียร์พักไอ้แด้มได้ก็ได้แม่ว่าว่าคุกกระปูมาแกงใช่เด้อแม่ป่ะต้องสดน้ำ แซ่บๆได้ค่ะ เออ ฉันว่าเมื่อยลูกบ่หนาวอีเด้ ตั้งเป็นอีเด้ หมูหนาวพ่นบ่หนาว ก็มาหานะแม่พี่น่ะ นี่น่ะ มันบ่มีผักสมเนาะมีแต่ผักขมหลายกว่าพี่น้องเอ้ย มันบ่ปนกันมันก็บ่แซ่บแล้วอันนี้มันขมโพดได้นี่ นี่ได้หลายเติบไปเด่นน่ะเครื่องกระถางน้อยเลยทำสิกินเด้ น่ะงามซ้ำพี่น้องเอ้ยอ่อนๆยังอ่อนอยู่ ไปทางไหนนั่น ว้ายเติบไปหาคุกกระปูแล้วพู ไอ้ตาเมื่อปะเลย เมื่อกับบอกแม่แล่นเมื่อป้ากันเลย แห้งแดงไว้อีหลีป้าลุงเนาะ เนาะหากะยาแก้วข้าวบางนึงนี่แห้งแน่พุ่นอะ ว่าบางนึงนี่ฝนตกอยู่ น่าคือว่าแห้งไว้ว่า งามแท้น เขียว บุพักเป็นบ่มีพักอันนั่นปน มันมีผัก อันนี้ปนนะผักมีแต่ผักสบมันไม่แต่ผักขมนี่ เนาะ งามแท้เขียวมันทุ่มอยู่ ยังอ่อนอยู่ ถ้างัวควาย ปล่อยมาหลายแล้วมันกินได้นี่ สนามงัวควายเหยียบแล้วบ่งามนี่ กูร้านแม่กับปูจักโตเมื่อแกงใช่ด้วย ไม่ได้เอาอันนั้นพี่น้องเลยลมพัดเมื่อวานนี่โดด ขากล้องหัก ไม่ได้เอาขากล้องลงมาตั้งซ้ำนี่ผักสมมันจะเป็นแบบนี้เห็นโก้งนั่งพี่น้องเลยน่ะเบิ่ง มันสิต่างกันอยู่เนาะ นี่ ใบตัวนี้เสียกยาวๆนี่เป็นผักสมอันนี้ ตัวนี้สิแกงแซ่บ แกงใส่กระปูกับแป้งแกงใส่กบใส่เขียดเนาะปูมากินนี่นะ อันนี้สิเป็นผักอ่า ผักส้มตัวนี้ นี่ ใส่กบนะมานแท้ แกงกินแล้วลูกกะข้าแม่บอกกินก็ไม่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นเด้อ ได้กบมามาปิ้งให้เพิ่น ปิ้งให้แล้วบ่กินให้เตอก็ได้ เฮ็ดให้อยู่หาบ่กิน ได้กบใหญ่บ่ บ่ค่อยอยากมีแต่คนหาลายทุกมื้อทุกมื้อ แต่เฮาเกี่ยวข้าวมาให้พุ่นมีอยู่พอได้อยู่กบเขียด วันนี้คนหาลายเลย ไล่น้ำบ่ทันไอเตอร์ก็ได้ไปไว้ก็เนาะ ไปเลยๆ อืมหาปืนหาตามเพื่อน หมอเสียมใช่เสียมนะตัวถือไปบ่ไอเตอร์ถือเสียมไปเด้อเอามือดึงเอาพี่น้องบ่ได้เอามีดมาซับซับเอาเนาะมีดหน่อย ไอ้ตาไปดึงเอาหญ้ากินนี่มันจะคือกันใช่กันในหญ้าก็ได้ หญ้าแบบนี้ ผักสมก่อน งามไม่ดีเขียวทุ่มอยู่น่ะเนาะ ผักตามธรรมชาติพี่น้องไอ้บ้านนอกบ้านนาเฮาก็หากินไปนี่แหละเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายคือแมงเตอร์ว่าอะไรแหละ หากินก็พอได้อยู่ได้กิน ผักหญ้าตามทุ่งไร่ทุ่งนากะ หากินแบบตามธรรมชาติ หากความเป็น พญาพะเยานะอยู่นี่พี่น้องเอ้ย มาแต่กินมาแต่ปลอดสารพิษ มันเกิดกับตัวเด้พยาธิก็ได้ อากาชี อันไข้แน่อันเท่าเบาบางลงได้หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ไข้แน่เนาะ มีพี่น้องเพิ่นก็ถามมาว่าทางจ้อยเป็นได้เด้ว่าเนาะ เพิ่นก็ไข้แน่แล้วเนาะพยาธิพยาเพิ่นก็อัน พอเฮ็ดไร่อยู่แต่บ่ได้เศร้าดอกก็กินยาอยู่ตลอดแน่พี่น้องเอ้ยทางพ่อไอเตอร์เพิ่นก็เนาะ แต่ก็ เหตุการณ์เหตุงานกับพ่อเฮ็ดอยู่หางจะคิวฮอด เดือนใดแหละพังเบิ่งพังไปเรื่อยๆเนาะ อัน ฮะ ได้หมานกบเขียดก็ว่ากบ <laughs> เขียดได้นะ
ได้เขียนมาตัวนี้
เลยไม่เลย น้องมานั่นมีหยังดูล่ะ พักมันเป็นหยัง
ดูไหนมาดูน้ำนอนได้เขา เขาไหนได้เขาก็ดูได้
จะบอกพี่ช่าง
มันดูนะเขาก็นอนได้
เออภาคประหลาดนะมันปนกันบ่ลูก พยายามเนาะ
ดีตาได้กบตึงตา
ไม่ได้บอกกับปูไอเตอร์
ไม่ได้
เครียดได้ด้วย
ได้เขียดตัวนึงเอาเอาตาใส่
เมื่อยน้ำไอเตอร์บนนาวได้ข่อย ไปไปฉันรอเมื่อบ่
เออพอตา
หาต่อใช่อีกนะ
เอาไปหาคุณ คุณเลย
หึ
แต่ว่าคุณนี่ก็ปูได้แล้ว
ไก่แท้ดอก พักกับพ่อได้พ่อหนึ่งเดี๋ยวนี้น่ะกินบ่เบิดหรอก เพิ่นกล้วยหอยไปจักได้เตอร์นี่ไอเตอร์ มันกล้วยหอยไปจักบ่เนาะ
ทำอะไรนี่
เด้น่ะเรากล้วยหอยได้เตยมีจ้ะหำ
นี่คนอยู่
เด้
คนหาต้องไปกินอยู่
น่ะเรากล้วยหอย เนาะ เรากล้วยหอยได้นี่ มีบ่
เออ
อ้าเพิ่นกล้วยหอยพี่น้องเอ้ย
ก็เพื่อนไทยกันแน่
น้าไม่สิกล้วยมา มาเสียมอ่าน่ะผักงามแท้ นี่ผักเขียวงามแท้ไหมจ๊ะ ได้หอย โอ้งามแท้พุ่นน่ะ ใช่หอยนะลูก ว่าไง หอยเน่าจ้ะ <laughs> ระวังบาดมือเด้ออ้าได้หอยหนึ่ง
มาใส่ มาสีใส่
อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเบิ่งทำไมสิกล้วยบ่
ทับดีกันเด้อ ฮะกันนะแค่กันเด้อ
ไปใช้ลูกนะ ไปละเมื่อไปมันได้ลายแล้วไปเมื่อไปหนึ่งไปเมื่อหนึ่งข่าวแล้วคำนะไป อืม
แม่ลงแล้ว
เอาไปเอาเสียบไหมเตอะ ไม่ว่าว่าคุดเอาเด้อกระปูเมื่อแกงใส่ไหมวะ ไป เมื่อสะคำเลย ยองเลยเนาะ ได้แล้วได้พอกินนี่แหละเนาะผักกะ
แล้วเอ๊ะแต่ถ้ากระปูบ่ได้แก
เออไปเอาคุดเอากระปูเมื่อแกงใช่ปะ เบิ่ง นี่ ผักที่ชมนางคม
ครบตัวนึง
เครียดสิดอกเครียดก็ว่าเครียดนี่นะ
เขียดตัวนึง
เมื่อหนึ่งจ้ำแจ้ว งามอ่อนช่ำน่ะเขียวคุรุมอยู่ เขียวชุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย ผักตามธรรมชาติตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนาะ ไปไปรอมาลูกไป แดดอ่อนแล้ว เมื่อหา หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอาบน้ำอาบในแต่เวียงแต่เว้นมันหนาว หนาวแห้งนะพี่น้องเอ้ย ลม ปากแห้งแท้เตอบ่ ซบแห้งครับ อย่ามาอย่ามา สายไฟเราก็ลงต่ำแท้เนาะ ยังลายอยู่ผักอ่ะงามครับ อะไรวะคู่เนี่ย มาหาหนึ่งเข่าก้อนเกลือเป็ดเกลือไก่ก้อนบัดนี้เนาะคำเลยค่อยคำลงแรงเลยพี่น้องเลย มาหาได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่ได้กินเมื่อเอาพักเมื่อหนึ่ง ผักสมผักลังคม อย่าเฮ็ดปิ้นเด้ออย่าเฮ็ดปิ้นเด้อกันคายเด้อลูกเด้อ มันคายได้ ไปขุดกระปูมาแกงใช่เตอร์มาขุดเอาซ้ำ นี่ นี่เด้น่ะได้พักนี่แล้วนี่ อ่อนอ่อน พอหนึ่งเลยลูกเอ้ยซ้ำนี่ อ่ะมาก็เล่นตามรางนะ ฮะ ไปยัง ไปเมื่อ มึงสิอันนี้อีกบ่นะเมื่อสิอาบน้ำอีกได้นี่มึงเนี่ยมือน่ะเปื้อนหมดเลย โอ้ยเตออ้วนลมพัดหวีดกับบ่นาวฮะ อาบน้ำผัดใส่เสื้อแขนสั้น ยังบ่ได้หนาวอีกดอกเนาะโอ้ย ไปไปซะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยมาหาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ นางเตอร์ก็มาขวยผัก อัน มาหนึ่ง อ่าฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ อ่ามา เสียผักเสียหญ้าตาม ทุ่งไร่ทุ่งนา พร้อมกับบรรยากาศลม ตอนแรงเนาะ ตอนยามแรงๆ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ้อกันอีกคลิปหน้าเมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนค่ำเลย สบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ โอ้ยไปอามาเสียมนะปะ สบายดีป้าลุงแน่ลูก
โอ้ยสบายดี
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์หน่อยเด้อเนาะ โดยคลิปนี้ไปแล้วสบายดีบัดจุกุสุคน